ใช้เครื่องสำอางอะไรที่ เยอะๆเราต้องมีตัวบูตหน้าเราก่อนนะให้หน้าเรารองรับในสิ่งที่ ที่ที่ที่เรากำลังจะใช้นะคะต่อให้มันราคาแพงเท่าไหร่ถ้าหน้าเรามันไม่รับเนี่ยเราต้องไปบูตมันใหม่อยู่ดีนะที่รักนะ นะหนูจะพยายามพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะพี่พี่จ๋าเพิ่มหนึ่งพี่จ๋าพี่ต้องพี่พี่ทักน้องแอดมินได้ไหมคะว่าเพิ่มอีกหนึ่งขวด
ถ้าเพิ่มต้องทักแอดมินครับ
ทีนี้ ทีนี้จะที่รัก ตัวนี้ตอนนี้ตอนนี้เหลือเหลือตอนนี้เหลือเท่าไหร่
cushion เหลือแค่สองร้อยครับ
ที่รัก cushion เหลือสองร้อย cushion เหลือแค่สองร้อยค่ะ เหลือแค่สองร้อยตลับใช่ไหม
ใช่ครับ
cushion หมดแล้วนะ น่าจะจะเป็นหนูจำไม่ได้ว่า จาก ด้วยเขาขอสีแพงซะด้วยเขาขอตั้งแต่ต้นไลฟ์ที่ให้เขาไม่ใช่อะไร ผิดพลาดไม่ได้ยกให้เขาขอโทษจริงๆจ้ะ แต่ว่าให้ครบทุกคนไม่ได้นะได้ร้อยขวดนะพี่จันนะคะ กล่องทองเนี่ยราคาสูง สีเขียวนะคะ เพสลี่นะคะ
เอาให้ทันนะ
เอาให้ทันนะพี่จันนะคะให้ร้อยขวดจริงๆค่ะไม่จำกัดจำนวนแต่ว่าหมายถึงไม่จำกัดเวลาตอนเท่ากับแต่ให้ได้แค่ร้อยขวด หอมมาก
นอหนูคอควายเลขหนึ่ง
นะคะรหัสคือ
นอหนูคอควายเลขหนึ่ง
นอหนูคอควายเลขหนึ่งให้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะห้าร้อยกว่าบาทไม่ได้ขายให้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะนะคะขอโทษพี่ด้วยนะจ๊ะที่หนูยกช้าค่ะจำไม่ได้ค่ะพี่จ๋าคอควายปอปลาเลขเอ้ยนอหนูคอควายเลขหนึ่งนอคอหนึ่งค่ะเมื่อกี้ใครอยากได้น้ำหอมขวดสีเขียวเหนียวซับทำพิธีแล้วเรียบร้อย หอมมากเวลาตอนฉีดฉีดที่ตัวเนี่ยฉีดห่างตัวเองเนี่ยนะที่รักนะคะ อย่าเขย่าอย่าถูกุนเชียงมีจ้ะพี่จ๋ารอแป๊บนะ นี่นะหนึ่งหนึ่งแม่ทัดแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราอยากเอาความหอมให้มันเป็นให้มันผสมกลิ่นเหงื่อเราเราเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเราหรือเท่าที่บางคนบางท่านเรียกว่าน้ำหอมฟีโรโมนนะฉีดใกล้ตรงนี้นะ แล้วอย่าขยี้นะเอามือเอามือดันไว้ ให้อุณหภูมิความร้อนนะคะมันซึมเข้าหากัน เสร็จแล้วเอาออกมาเวลาเหงื่อเขาออกเนี่ยมันจะเจอกับกลิ่นน้ำหอมที่ติดอยู่ตามรูขุมขนมันจะกลายเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหรือที่เรียกว่าเสน่ห์เฉพาะตัวนะพี่จ๋านะคะ รหัส น้องหนูคอควายเลขหนึ่งจ้ะนับถอยหลังค่ะเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงมากๆและขอโทษในความล่าช้าค่ะต่อไปกุนเชียงกุนเชียงแสนอร่อยมาแล้วจ้ะพี่จ๋ากุนเชียงแสนอร่อยมาแล้ว <laughs> อาจารย์ชัดเต็มตัวสวดมนต์ได้เลยนะคะ กุนเชียงแสนอร่อยมาแล้วค่ะที่รัก รอสักครู่นะคะ กุนเชียงแสนอร่อยของเจ้าสัวอันนี้จะเป็นเกรด นะเกรด A เกรดที่ดีกว่า ได้จ้ะพี่นางสุภักจ๋านะรหัสนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติรหัสเนี้ยเขาจะขายอยู่ที่ร้อยแปดสิบกว่าบาทตามร้านของฝากจะขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกป่ะอาจารย์
ครับ
นะกุนเชียงหมูเนื้อนุ่มพิเศษหนูขายให้แฟนเพจอยู่ที่ ร้อยเดียวได้ไหมอาจารย์ ง่ายๆแบงค์แดงแบงค์เดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูสต็อกแป๊บ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปรับราคาไม่ต้องขึ้นราคาหรอกดึกแล้ว นะเอาไปร้อยเดียว ร้อยเดียวจะร้อยเดียวอย่างนี้ได้ไหมจ๊ะ
ร้อยเดียวแดงๆเลยเหรอ
อาใบแดงใบเดียวพอขอใบแดงใบเดียวจ้ะพี่จ๋า ตลอดทั้งบินเสียค่าส่งเหมาจ่ายสี่สิบเก้าบาทนะ ฟอพร้อมไหมจ๊ะหายิ่งดึกยิ่งถูกจ้าเขาเรียก